วันนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ เมนูก็ส้าบ่าแต๋งนะเจ้านะ ใช้แตงกวาดิบนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะ แตงกวาดิบเนี่ยเราผ่าครึ่งนะ ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อแตงข้างในจ้านะ เม็ดแตงติดก็ไม่เป็นไรนี่นะคะ อันนี้หน่อยผ่าครึ่งมาแล้ว เราก็ใช้ช้อนขูดขูดขูดเอาแต่เนื้อกับเมล็ดแตงก็พอนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนี่เป็นหน้าตาของแตงกวานะคะ ที่เราขูดเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวก็จะพามาทำจ้า
จ้ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมกระเทียมนี่นะคะ ใส่ลงไปนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะนี่นะคะ แค่นี้ก็พอนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเปลือกมันออกก่อน โขลกกระเทียมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋านะ อันนี้ถามว่าคืออะไร อันนี้คือพริกนะคะ พริกป่นนี่นะ เทลงไปนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้ากับน้ำกะปินะ ต้มให้สุกนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้คือกระเทียมกับพริกป่นเด้อจ้ะนะ เราก็ตักนี่นะคะ ตักพริกป่นกับกระเทียมใส่ลงไปในแตงนะจ๊ะ จะไม่เอาน้ำปลาร้าคลุกในครกนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วเราก็ใช้น้ำปลาร้านะจ๊ะ อุ้ยนี่ เป็นอะไรอ่ะ เป็นสากครกหิน แล้วก็เป็นถ้วยกระเบื้องนะ ตำบ่ได้เด้อค่ะ ก็นำน้ำปลาร้าที่เราต้มสุกเอาไว้นะจ๊ะ นำมาคลุกนี่นะจ๊ะ นี่ มีปลาร้าเป็นตัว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 ด้วยนะ นี่อ่ะ แต่มันตัวไม่ใหญ่เด้อปลาร้าบ้านค่อยนะ มันเป็นปลาซิวนี่นะจ๊ะ แล้วก็คลุกนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมนะ ถ้ามันไม่เผ็ดเนี่ยเดี๋ยว เราก็เอาพริกเพิ่มลงไปนะ แต่พริกป่นไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้ำพริกตาแดงเพิ่มเอานะ ชิมก่อนชิมก่อนนะ ชูรสรสดีบ่ต้องแล้วจ้ะนะ เพราะว่าแบบมากนะ คนที่เขาชอบกินเขาก็ใส่นะ แต่บ้านหน่อยไม่มักนะจ๊ะ คุณหน่อยบ่ชอบกินผงชูรสดีจ้ะนะ คนไปนะ ส่วนอันนี้เป็น โรยด้วยนี่จ้ะ ใบอะไรอ่ะ ให้ดูเนี่ย ใบมันจะกลมๆอะนะ บ้านหน่อยเรียกว่าหอม หอมด้วนนะ คลุกลงไป ภาษาอื่นเขาเรียกอะไรบ่รู้จักจ้ะ นี่จ้ะ จะเป็นหน้าตา ส้าบ่าแต๋ง ส้าบ่าแต๋ง เป็นอาหารเมืองนะเจ้า แค่นี้ก็อร่อยนะ มันอร่อยตรงน้ำปลาร้านี่แหละเด้อ